สบายดีผมเห็นพี่น้องคนสุดทุกคนน้องๆมันน่าแข่งเล่าไปดีพี่น้องเลยเมื่อกี้มาผูกไปเลยละมื่อกี้มาผูกแพ้นล้านชายพี่น้องเลยวันเกิดผมรอบล้านชายอยู่บปเลยบ้านโน้นพี่น้องเลยมื่อกี้กับพ่อใหญ่ลำมางานวันเกิดล้านชายนพี่น้องเนาะอยู่บ้านโน้นพี่น้องเลยบ้านเพื่นก็อยู่โดดเดี่ยวเ่าให้เผาหน้าพี่น้องเลยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ป่าเนาะอยู่ป่าอีดงบ้านป่าคาดอนพี่น้องเลย ตอนนี้ก็บกำลังย่างปลาอยู่พี่น้องเลยกำลังย่างปลานิยนเผาปลานิยนอยู่พี่น้องไอ้ต้นนี้กับตอนนี้ก็บฮาฮุกมงแรงพี่น้องเลยพอดีเนาะพอดีควนกุ้มๆพี่น้องเอ้เผาโอนนียนะห้ากระสุบซองโตส่วนไปนะกำลังเตรียมอาหารอยู่เนาะตอนนี้กำลังเห็ดนำกระปุ่นนำขนมจีนนะครับของเขามีดูซน่าเหมือนกันดัง ปน,นินเนาะเสีดจำปนินพี่น้องจจมาเล้เส็ดจำเส็ดคุยเด้พีนนน่นี่ท่านี้กะเพราโตไปเลท่าน้กะเพาหัวแน่อ่นม่กไนพนพาข้องมันม่ใส่เลย งานเพิ ok, life, finish, loose, ่งจะอยู่โดดเดียวมูอมีน้องเลยเป็นอยู่น้ำทงไฮทงหน้าเลี้ยงปิดเลี้ยงไก่ก็สบายขันปลาท่านน่ะเป็นขันปลาเป็นกระมวลได้เพราะมันเป็นขันเนื้ออื่นได้นี่นะเออถ้าเป็นขันเนื้อแห้งเป็นสีมวลเป็นขันปลาเป็นยังมวลอืมทั้งย่างกัวอยู่ต้นนี่กันแม่งหลังเ เคนกหกาเอื้อน้องมาหลายคนเติบอยู่มันก็ได้อย่างไร้ดันบมโหอยู่พรากินไอ,อ,อ้นนองว่าผูกแขนลานใช้ไอ้เนี่ยท่าน่ะเป็นกรเฮ็ดจำปลากร่อยปลาพอค้อมีเป็นผู้ขันเป็นหนองเง้ยไม่ข้อมีมันก็เป็นผู้ถ่ายเป็นมือเกาะเป็นหนองเง้ยใอ่แก้มไม่น้องใสยแก้มมากคุณทองก่อนเนาะ ทองก่ินนั่งกระเส็บพี่น้องเลยสามกินข้าวปลาหลายคนกินพี่น้องเลยกินนั่งกระเสบโนกแรกอันนี้พี่น้องเลยย่างเนื้อหมูตอนนี้มันหิวแห้งเลยใช่เลยใส่ก่อนนี่ให้ลันผู้แค้นวันเกิดรั่นคนนี้แหละพี่น้องเลย ลานนีลองคบ้เหรอน่เงื่อนน่เื่อนามอะไรค่วนอนทไมนอนันมือสุกบระบดนีุ่ทิซัมลา ริสัมลาอะเลบบอเซบเรียบร้อยโรงเรียนจีน ไม้กินอิ่มเลยตอนนี้ได้ได้กินห่วยอนตอนเป่าเค้กย่างคนืยกินเค้กยูู่คือการเหง่ายเขาอยู่หน้าเาค้กมาพามือนกันน้เพาะพาะมาพาอ่อนมันบ่มีตอนนี้ก็ทำเลยเนาะพี่น้องเนาะเตรียมอาหารที่เขาเริ่มที่จัดงานวันเกิดลานชายเน้อเนาะเพราะว่าทำเลย แม่อยู่ในกินกะเห็นเรียบร้อยหมดแล้วบาทีแม่จะแต่งนะตัวพักเป็นกง่ามรีพินเลยพักส่วนขั้วเป็นปูเก่งพิโนเลยงามเจววานผมันเจวเพชดเนาะแจวาวานเจ้วานน้ำตาลเผ็ดวันนี้กำลัง เริ่มพิธีจัดงานวันเกิดล้านไข่เพื่อน้องฮะอธิษฐานก่อนที่เจ้าของวันเกิดก็มีบอกว่าเป็นพี่น้องเลยบ้องอืมน้องว่าอย่าป่าดีใจแฮปปี้เบิร์ดเดย์ดูยูแล้วแล้ว ยัง่ยอยู่านคนเ้อันน้เนี่ยส่าผายผูกแค้นผงย่างเนี่ยส้าผูกแล้วผูกเอาผายผูกแคนผยางมาผูกอืมีน้องมาห่วงงานก้ะโบราณพีน้องเงยเจอเนาะเอออันนี้ก็เป็นของขวันเผื่นเนาะของขวันน่ะเมนยังเนาะอ้เป็นเรือหรือเป็นห่อไงห่อคอปเตอร์หรืเป็นเรือเรือนํำบ่ ในกําลังจะปู่แค้นให้ลูกใป้ลานแค้นงานวันเกิดโอ้ยยยนยยยยให้ยยานยยยยยหนยยินยยนยายยยนยยยยยียันยยยดยใยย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 ยียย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 ยดยย น่เป็น uhm ว well ันเกิดวันเป็นความคักวนเนาะน่ะเป็นยังมาเปิดด้วยความัญเปิดน่ะเป็นเลื่อนหน่ำมือเป็นห่อนะแพรึ่มนาไมั้งนี่ักอาดกขนาดนี้มานนี้ มีทะโลเกันฮอีกพี่น้องเลยคนโมไลกับมวนพี่น้องเลยเป็นในมาพมกันละยรกันเนียาย่อมึงจะพอจะรับคนเขาไปปลูกกีได้ มันอ่นกัมนสั่นมันดีตัวมันสั่นมันดีมันเนี่ยส่นวันอูดแขนไอ้ล้านอะขูดแขนไอล้านอยู่ดีไม่แห้งะนะก็เจ้าแม่ไอ้ลันเนาะถูกขแคนไอ้ลันเป็นวันเกิดอย่ ผมก็ใจทางงน้าเนาะผู้ใหญ่ใจดีเนาะตามมองนอกผู้ก็เป็นผู้ก็เป็นผู้ก็เป็นติมาผูกสำเนียงเป็นผู้เป็นเลยว่าอะไ้กันมามาพี่น้องเขาเพิ่นน่ะเพินมาจกใกล้เพินฮักมาหอดพี่น้องเลยเพิ่นอยู่ใกล้นะเพินมาบ้านเพินอยู่ใกล้เออ พี่น้องเฮาก็คือสิบเอ็ดเลยล่ะพี่น้องเลยก็สิได้จัดชั้กินเลี้ยงกันของขวันนี่ตอนนด้มอบให้เนาะนางของควันเบาบ่าได้แล้ของขวัญเพิ่นเนาะนีะ่แหละของขวัญที่ไปเอาเมื้อนั้นก็ได้มามอบให้่ร้านนี้เปิดเปิดเบิ่งแม่นยังเออเป็นยังเป็นเรือบ่กเรือเอออันนี้แนวครับ นี่นะครับล่องบ่ได้ม่ได้ปล่อยลงน้ำอ้าวลองวันเพิ่นเน่ะเปิดรางวัลเพนเบ็ดเล้ปบเน่ยังอยู่ยังอยู่เนาะบ่งกะขักดูนับมึงดูนับเด้หาลอย เรางวัลของขวัญเปิดเนาะของขวัญวันเปิดกองลานไส้กับลูกบอลลูกหนึ่งเนี่ยเครื่องเครื่องประกอบเป็นเรือน้ำเครื่องประกอบเรือดันนำล่าแถวน้องเัรอแล้วนำแถวน้องเหรอแล้วขอบคุณเจ้าค่ะขอบคุณแม่ไหวพริบในวันแม่ มาให้ไอรันนะกนัคอยหนะ้าอยู่ดีมีแหง้งสุขภาพเพียมแข่เป็นคพอแผมใชไอรันกับไอหลังไอรองเป็นไปตลอดเด้อนะ่ะ้ด้ไมไม่ได้ด้้่ม่ได้ไม่ <c oughs> ้ไนมะ็้่ไม่ด้ม่ได้ม่ได้ไมได้ไมได่มนม่ไ้ได้มดม อ่าบ ah er, ัดนี fact, ้ก็เส้นแขกข้าผู้มาผู้แข้นหลับประทานอาหารเนาะมีอยังกินนํากันพงมลน้อยบัวลายนี่ก็คุ้นกับป่าเงยพราเขาสำหรับงานวันเกิดของร้านไายก็คือสิจบลงสํนิยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอระจายพี่น้องให้ท่านผู้ชมทั้งหลายนอกประเทศในประเทศก็ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนัมเด้อพี่น้องเด้อร์หรับเพื่อนไหวก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่น้องเลยสิ่ปีเยี่ยมพยายามเป็นแน่นอน ใไปงานทุกคนเห็นเอาเลยสำหรับคลิปนี้ขอจุนสนิทโอ,นะอกาสหน้าปรกันใหม่สิไปดี